ป่าอยู่ได้ คนอยู่รอด สัตว์ป่าปลอดภัย นี่คือบรรทัดสัญญาร่วมกันของคณะกรรมการป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวาย หมู่ที่ 21 ตำบลแม่เปิล อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ ด้วยจำนวนประชากร 127 หลังคาเรือน 434 คน ล้วนแต่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักปลูกพืชเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง และอ้อยเป็นต้น ป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวาย มีการจัดตั้งคณะกรรมการป่าชุมชน เพื่อดูแลป่าบริหารจัดการโดยการตั้งกฎกติกา มีแนวเขตป่าชุมชนอย่างชัดเจน โดยมีการจดทะเบียนป่าชุมชนกับกรมป่าไม้ครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2551 บนเนื้อที่ 2 แปลง รวมเนื้อที่ 2,421 ไร่ ติดผืนป่าตะวันตก มีนายเดช เชียวเขตวิทย์ เป็นประธานคณะกรรมการป่าชุมชน
ครับสวัสดีครับผมนายเดชเชียวเขตวิทย์ ประธานป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวายป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวายมีพื้นที่ทั้งหมด 2,421 ไร่ จุดเด่นๆของที่นี่นะครับก็เป็นในเรื่องของการทำฝายชะลอน้ำสโลแกนของป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวายก็คือปงป่าละลานตามหึมาประดู่ยักษ์บริหารจัดการป่าร่วมกับชุมชนจนมีความสมบูรณ์นะครับเรามีตำบลเดียวครับตำบลเดียวเป็นอำเภอ 24 หมู่บ้านนะครับมันก็เลยทำให้เราบริหารจัดการง่ายแล้วทุกท่านให้ความร่วมมือในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างดี
คณะกรรมการป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวายได้บริหารจัดการป่าชุมชนในด้านการอนุรักษ์ มีการลาดตระเวน การทำแนวกันไฟเป็นประจำทุกปี ด้านการฟื้นฟูมีการปลูกต้นไม้ทดแทน ด้านการพัฒนาได้มีการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก ทำฝายชะลอน้ำรวม 84 แห่ง ด้านการควบคุมดูแลด้วยการกำหนดข้อบังคับของชุมชนร่วมกันด้านการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าชุมชน มีการเก็บของป่า การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากป่าไม้
มันเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำถึงปีเรามาเก็บดอกนะครับ เราไม่ถอนโคนเราไม่ฆ่าต้นมันเราก็เก็บดอกไปกินได้ ทุกปีทุกปีนะครับอันนี้มันของ ป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวายที่แท้ๆจริงเลย
ป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวายได้มีข้อกำหนดในการปิดป่า เพื่อให้ป่าชุมชนได้ฟื้นตัวให้สามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างยั่งยืนต่อไป โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขานครสวรรค์ อำเภอ อบต. และเครือข่ายป่าชุมชน ออกเป็นประกาศปิดป่าเป็นประจำทุกปี มีการจัดตั้งจุดสกัดเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลการเข้าใช้ประโยชน์จากป่าชุมชน การปลูกฝังคนในป่าชุมชนและเยาวชนให้เห็นถึงความสำคัญของป่าชุมชน โดยเฉพาะเส้นทางศึกษาธรรมชาติสำหรับบุคคลทั่วไปและเยาวชนได้สัมผัสใกล้ชิดกับป่า มาณวันนี้ ป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวาย ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการป่าชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมกับพันธสัญญาร่วมกันที่ว่าป่าอยู่ได้ คนอยู่รอด สัตว์ป่าปลอดภัย อย่างแท้จริง